สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่องคำสอนบูรพาจารย์อีกครั้งนะครับ ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ท่านได้เมตตาสอนในเรื่องการวางใจหรือการวางแนวทางความคิดที่มีต่อผู้อื่น เพื่อไม่ให้เกิดความทุกข์ต่อตนเองเอาไว้ว่า อย่าไปยุ่งกับคนอื่น อย่าคิดแทนคนอื่น อย่าอิจฉาคนอื่น ถ้าทำอย่างนี้ได้ ชีวิตจะมีความสุข หวังว่าคำสอนของท่านคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ